สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี ไทสีเกด ชาแนล เช้านี้ที่บ้านคนเมืองศรีหม่องพักหม่องเซา ฝนตกตั้งแต่ตีสามพี่น้อง ฝนตกแต่ตีสาม ระรึมมาอยู่ครับเนี่ย ช่วงนี้ก็รินโปรยปราย ก็เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการเนาะ หลังจากที่หมอร้องหมอลำก็ได้ทำการปิดวง ปิดฤดูกาลไปแล้ว ท้องฟ้าเมฆก็ยังอึมครึมอยู่ครับ ตกรินโปรยปราย เอ่อ ที่ที่ถมไว้ก็เริ่มยุบ นู่น ไอ้เจ้าโคก ตากฝนไปนู่น ตื่นเช้ามาก็บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้องป้องปาย กิจวัตรประจำวัน นั่นก็คือ ลุกมาดังไฟ นึ่งข้าว เตรียมโตออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่คือชีวิตประจำวัน หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเนาะ ตื่นขึ้นมาก็มาลุกนึ่งข้าวนี่แหละครับ เตรียมโตออกไปทำงาน ยังใช้ความเป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมอยู่ เป็นเตาฟืนครับ บ่แม่นเตาถ่าน รักษาความเป็นบ้านๆเอาไว้เนาะพี่น้องป้องปาย ทุกเทื่อทุกทีก็สิมาเปิดเบิ่งอีหล่าน้อยนี่ล่ะ ก่อนที่สิมานึ่งข้าวลุกขึ้นตีสองตีสาม แต่ในช่วงมื้อเปิดฤดูกาลของหมอร้องหมอลำ ก็มาเปิดเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตีสามตีสี่จั่งสิลุกขึ้นมาก็มาเปิดเบิ่ง ก่อนสิมาดังไฟหุงข้าว นึ่งแต่ข้าวล่ะครับ กับข้าวหาเอาตลาดเนาะ ซุมื้อนี้ง่าย แล่นรถฝ่าตลาด ฝนตกมาก็เฮ็ดต้นให้ต้นไม้ชุ่มชื่น ปิดฤดูกาลหลายคนผมก็ว่าเงียบเหงาเด้ หลายคนก็สิเงียบเหงา คิดถึงบรรยากาศอยู่หน้าเวที คิดถึงบรรยากาศด้านหน้าเวทีของหมอร้องหมอลำ คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็คิดถึงบรรยากาศที่หลายผู้หลายคน ผมว่าสิอาจบ่แม่นแต่ผมเด้อผมว่า ก็สิคิดกันหลายคนอยู่ คิดฮอดบรรยากาศ ก็เฝ้าติดตามทางคลิป ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อเอกเพิ่นก็สิได้ถ่ายคลิปให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่ง พู้น เช้านี้ลุงเพิ่นก็ไปตลาดเช้าแล้วครับเนี่ย ครับ ลุกไปตลาดเช้าแล้ว เข้าไปในตัวเมืองพู้นนะครับ ตัวเมืองอุดร ไปประมาณเกือบห้าหกโลย้อนอยู่ครับ เข้าไปฮอดตลาดก็ได้ หลัง หลังกรมหลวงประจักษ์ ตลาดที่เพิ่นไปหาซื้อกับข้าว ซื้อเนื้อ ซื้อหยังมาเฮ็ดกับข้าวว่าซั่นเถาะ ทางบ้านลุงเพิ่นเฮ็ดกับข้าวขาย เพิ่นก็สิไปหาซื้อของหลากหลาย ก็บ่ได้ย่างไปไกลเด้อครับเด้อ เพราะว่าฝนมันตก เพราะผมบ่ได้กางร่ม นี่มายืนอยู่ใกล้ๆ ไอ้อาศัยร่มแม่ตานี อาศัยใบกล้วยชายคา พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศยามเช้าๆครับ ตื่นเช้ามาก็พบพ้อกันเนาะ ทุกเช้าทุกเช้า พบพ้อกับบรรยากาศเก่าๆก็อย่าเบื่อกันเด้อครับ ทุกเช้าก็สิมาพบพ้อกับมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็อย่าห่างอย่าเหินกันไป ทุกเช้าเฮาก็มาพบพ้อกัน เป็นประจำล่ะที่นี่ ก็สิได้ถ่ายให้มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าทุกทุกเช้า ยามแลงทุกทุกแลงเนาะ เพื่อ เพื่อสิได้เห็นบรรยากาศ ในทุกๆวันเป็นกิจวัตร เพื่อสานสัมพันธ์ โอ้ย <laughs> หุ่นไฟลุกท่วมแล้วผมอ่ะ เอ๊ะ ถ้าลุกอย่างงี้ก็ไคแน่อยู่ มันสิ มันสิสุกเร็วอยู่ ข้าวมันสิขึ้นเร็วอยู่นะครับ มันสิบ่เสียเวลาโดน ประเภทมิดซีรีส์บางเทื่อเป็นชั่วโมงก็บ่ขึ้นอยู่ข้าว นี่ล่ะครับกิจวัตรประจำวัน นี่กับเจ้าโคกนี่ เจ้าโคกเจ้าประจำนี่ ดาราประจำช่องผมนี่ ผมเล็งไฟก่อนครับ เนี่ย ผมว่าผมคิดวิธีหนึ่งออก เห็นในคลิปติดตามทางช่อง YouTube กันหลายๆช่องเนาะ เพิ่นได้เอาอันนั้นนะครับ อันบ่อเกลอะเฮานี่ล่ะ ต่อท่อมาเป็นแก๊สนะ บางเทื่อบางทีผมก็อาจสิลองเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สำหรับ อี พี นี้ฝากตอนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม พบปะกัน ตื่นเช้ามาหน้าก็ยังทันได้ล้าง มาพบปะพี่น้องก่อนลุกขึ้นหุงข้าวก่อน นึ่งข้าวก่อน ก่อนสิไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปทำงาน อี พี นี้สบายดีครับผม